สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวแกะไข่ กันค่ะ อันนี้นะคะเป็นของ Girl Egg นะคะ ไม่ถูก ช่างมันเถอะนะคะเรามาแกะกันเลยดีกว่ามีทั้งหมด3ใบนะคะ แกะอันนี้ก่อนละกันสี ม่วงนะคะ ผ่านไปแล้ว10นาที อุ๊ยแม่
แหวน
แหวนเด็กแหวนเป็นลูกเด็กผู้หญิงอะ
แหวนไม่ใส่
ลูกอม อ๋อ คือมันได้แบบว่าอย่างละอันอะอันนี้คือลิสที่ได้กล่องสุ่ม ไม่มีแหวนในนี้ด้วย ไม่มีแหวนสงสัยนี้เป็น secret แหวนเพชร ใส่นิ้วไหนได้เนี่ย นิ้วก้อย
รวย รวยเลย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 รวย
นะต่อมาเป็นอันนี้เหมือนเดิมแล้วกัน Girl Egg นะคะ เป็นแบบพวกตกแต่ง แต่นี่สีสวยมากอะไข่อะ ถ้าได้แหวนอีกก็ ใส่ให้เต็มนิ้วเลย ดีเลย
มือไกล
อ้าวแหวนอีก
มี
มาแล้ว
นิ้วสองข้างนะ
ใบพลูอด
ใบพลู ระงับก่อน
มีนิ้วสองข้างนะคะ
มาแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวนี้เป็นรูปสัตว์นะ
จ้า
เดี๋ยว
โอเคจ้ะไปแป๊บ 5 นาที
มีนิ้วสองข้าง ก็
จ้ะ
แหวนสอง
ต้าเคนชิโร่
จีราฟ ว้ายยีราฟน่ารักมาก ตั้งได้ด้วย
ไปแล้ว
จริงๆไม่ได้อยากได้ยีราฟเลย
โอ้ยายไป
เพิ่มอีก2กล่องนะคะ นี่ แกะอันไหนก่อนดี แกะอัน card holder ก่อนละกัน เอ้ย เอาหมาดีกว่า หมามี5แบบนะคะ ให้ทายว่าจะได้ว่าเราชอบสีไหนดีกว่า มาเริ่มเลย เติมเติม นี่ <gasps> โอ้ย ได้น้องตัวสี ม่วง ตอนแรกนึกว่ามันจะเป็นยาง แบบเป็นยางอะ จริงๆเราอยากได้สีชมพู แต่สีม่วงก็ ไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไรที่ได้สีม่วง เพราะว่า มันก็เป็นสีที่ชอบน่ารักมาก น่ารักมาก แต่มันต้องแกะปะ มันต้องแกะให้มันสว่างปะ หรือว่ามันไม่สว่าง นี่ น่ารักมาก อันนี้โอเค 25 บาทนะคะ ใน 7-Eleven น่ารักมากได้สีม่วง จริงๆอยากได้ สีชมพูทำไมมันอ่อนอ่ะ ทำไมมันอ่อนมาดู card holder นะคะ มีทั้งหมด 6 แบบ ตัวที่ไม่อยากได้เลยคืออันนี้ เห็นไหมอ่ะ ไม่ค่อยโฟกัสเลย ให้ถ่าย ไม่อยากได้สี ว่าแล้วไง ดู ไม่เคย
ไหน สวยดีนะ
ได้ตัวที่ไม่อยากได้ เกลียดเลยแหละ เกลียดเลยแหละคื
โอ้ ย เกลือ
อแบบเธอ คือแบบอะไรอ่ะ จริง คือแบบ หมดคำจะพูดอ่ะ
เนี่ยต้า
คือ หมดคำจะพูดเลยอ่ะ
มาแล้ว
น้อยว่ะ คือน้อยอ่ะ อันนี้ไม่น้อยนะ
ไม่ได้
แต่อันนี้อ่ะ
ไม่ได้ไปสุดใหม่
น้อยไม่เป็นไร เดี๋ยวไปสุ่มซื้อใหม่
เอ้า
น้อยว่ะ ดูดิ คือเนื้อมันสัมผัสดีมากนะ
สวยอ่ะสวยดีออก
แต่น้อยอ่ะ บ๊ายบาย
จะตารีวิว